ข่าวใหญ่สะเทือนวงการกีฬา เตรียมตัวพบกับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมแข่งขันเรือใบในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้ซีเกมส์ครั้งนี้พิเศษ และน่าจับตามองอย่างยิ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการจัดงานแถลงข่าว Meet the Press ซีเกมส์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ แปด ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท หัวหมากกรุงเทพ โดยสมาคมนักข่าว ช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นผู้จัดงาน ในการแข่งขันครั้งนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม โดยจะจัดขึ้นใน สาม จังหวัดได้แก่กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา พลเรืออารักษ์แก้วเอี่ยมที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย และผู้จัดการทีมชาติไทย ชุดซีเกมส์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เปิดเผยว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมแข่งขันเรือใบในซีเกมส์ครั้งนี้ด้วย และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือพระองค์จะเสด็จไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้โดยไม่มีการขอรับสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้น นี่คือความตั้งพระทัยอันแน่วแน่ของพระองค์ในการเข้าร่วมการแข่งขัน การแข่งขันเรือใบในซีเกมส์ครั้งนี้มีการชิงชัยทั้งหมด แปด เหรียญทอง โดยทีมชาติไทย คาดหวังว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองได้ถึง สี่ถึงห้า เหรียญทอง ซึ่งมีความหวังจากหลายประเภทเช่น ออปติมิสหญิง ไอ แอล ซี เอ สี่ หญิง ไอ แอล ซี เอ สี่ ชาย และมิก สี่ร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้ยังมีการลุ้นเหรียญทองจากรายการ คิวโบท เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมแข่งขันด้วย นี่คือซีเกมส์ครั้งประวัติศาสตร์ การที่พระองค์ทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ทำให้ซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม กลายเป็นที่สนใจของประชาชนชาวไทยอย่างล้นหลาม คุณคิดอย่างไรกับการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ คุณคิดว่าทีมชาติไทยจะสามารถคว้าเหรียญทองได้ตามเป้าหมายหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย